สวัสดีครับ เสียงคลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ eBay Amazon นะครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Amazon นะครับ หาสินค้าขายดี Amazon แล้วก็เป็นสินค้าพื้นฐานมากๆ จัดทำโดย oatonline dot com นะ เข้าเลยครับ ปากกา เออ เคยใช้ไหมปากกาอย่างนี้ หัวอย่างเงี้ย เคยใช้ไหม อ่ามีสีสีนะครับ มีน้ำเงิน เขียว แดง ดำ อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ranking นะครับ ถ้าเลขน้อยแปลว่ายิ่งดีนะครับ อ่า ranking ส่วนใหญ่จะไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ ต่ำสุดๆเลยก็คืออยู่ที่ระดับต่ำกว่า แปดร้อย โอ้โห ขายดีมากนะครับ ก็มันก็ต้องกินต้องใช้ไหมปากกาถูกไหม ล่าสุดนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ปากกาแท่งนี้นะครับ ขายดีอยู่ที่อันดับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ในหมวด Office and Product ถ้าอันดับหนึ่งนี่คือขายดีสุด อันดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ไม่ได้น่าเกลียด เพราะสินค้ามีเป็นล้านชิ้นครับ อืม ผมเจอจากเครื่องมือเนี่ย แรงประมาณ แปดร้อย นะครับ แต่ว่าแรงจริงปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อย่าคิดมากนะครับ แรงมีการ เอ่อ Jungle Scout เนี่ยเขาได้ข้อมูลจาก Amazon เป็น delay นิดนึงนะฮะ อาจจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ขายอยู่ที่ เก้าจุดสามสาม ดอลลาร์นะครับ เดือนหนึ่งคาดการณ์เนี่ยขายประมาณ ห้าพัน ชิ้นใน หนึ่ง เดือน ทำเงินไป สี่หมื่นเจ็ดพัน เหรียญ ง่ายๆ สามหมื่นสามพัน คือล้านหนึ่ง โอ้โห ขายดีมาก นะครับ ขายดีมาก ปากกาขาย เก้าจุดสามสาม แต่ผมงงนะ ทำไม โดนชาร์จตั้ง สามจุดหนึ่งเก้า อันนี้น่าคิด ต้องไปดูในรายละเอียดนะครับ แบ่งให้ Amazon สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสี่ เราต้องแบ่งให้ Amazon สี่จุดห้า แล้วต้นทุนปากกา สี่ จุดประมาณ สี่จุดเจ็ด แล้วกัน สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด อาจจะน้อยดูน้อยไปนิด แต่เราต้องไปดูในรายละเอียดนะครับ แต่ขายดีมากนะ กำไรอาจจะไม่เยอะ ยี่สิบสามสิบ บาท แต่ออเดอร์แล้วเราก็ไม่ต้องส่งเอง แล้วก็ในเมืองไทย อุ๊ย ปากกาเยอะแยะ รับจ้างทำ เราไปซื้อปากกาเปล่า แต่ว่าหาที่คุณภาพนะครับ คุณภาพดีๆ แล้วก็ยิงแบรนด์เราได้เลย เขารับจ้างยิงโลโก้ปากกงปากกาเยอะแยะนะครับ ทำได้เลยจริงๆตัวนี้นะ น่าสนใจนะครับ ในหน่วยของ keyword นะครับผมมีอยู่ประมาณพันกว่า keyword นะครับ keyword คือทำเลนะเพื่อนๆ ถามว่าคุณจะคิดว่า pen เนี่ยนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ pen นะที่ผมคัดเลือกมาแต่คำนี้คำว่า pen เลย คนหาหนึ่งแสนเจ็ด แต่ตัวนี้อาจจะละเอียดนิดนึงที่เพราะมันเป็นสี่หัวไง ใช่ไหม เออ คำว่าอะไรนะ คือคำนี้แหละเนี่ยที่ผมไฮไลท์สีเหลืองไว้ รวมนะฮะ รวมเอาง่ายๆแค่คำว่า pen เนี่ยคนก็หาแสนเจ็ดละ ถ้าเราดักได้ทุก keyword เนี่ยคำนี้ สองหมื่นห้าพัน นี่ก็ สองแสน keyword ละที่คนหาเห็นไหม ดักให้หมดครับ นั่นคือโอกาสในการขาย ถามว่าคุณจะคิดเองหรือจะใช้เครื่องมือในการหา keyword เครื่องมือที่ผมแนะนำก็จะมี Jungle Scout หนึ่ง นะครับ สอง ก็จะเป็น Merchant Word นี่ก็หาสินค้าได้เยอะมาก หา keyword ได้เยอะมาก แล้วก็ สาม นะครับ ก็จะเป็น Google Keyword Planner นะครับ นี่นะ Pillow นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีศัพท์อื่นเยอะแยะมากมายนะครับ แถมบอกปริมาณด้วยว่า เออ เฮ้ย คำไหนเนี่ยที่เป็นแบบความต้องการแนวโน้มดีๆนะครับ ใน Google ที่สหรัฐอเมริกา เพิ่มโอกาสในการขายให้มากขึ้น keyword สำคัญมากเลยนะฮะ บอกเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็แนวโน้มนะครับ keyword ที่ที่ผมหาไอ้ หกพัน ต่อเดือนเนี่ย หกพัน ต่อเดือนเนี่ย ก็คนหาประมาณ เจ็ด วันก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย คนก็ใช้ได้อยู่นะฮะ ไม่ใช่น่าเกลียดอะไรเลยนะครับ แต่ keyword แม่เนี่ยคนหาก็แสนเจ็ดแต่ผมไม่ได้ไปวิเคราะห์แสนเจ็ดผมอยากเจาะจงเฉพาะตัวนี้เลย ให้แบบเพ่งตรง แต่ว่าถามว่าแม่คน search แล้วเจอก็ซื้อไหมก็ซื้อได้ ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะ เรามาดู ranking นะครับ แต่ขอเทียบหน่อย rank สี่สิบสี่ ยอดขาย หนึ่งพัน เห็นไหม แล้วก็ rank เก้าพันหกร้อย ยอดขาย ยี่สิบห้า จะบอกว่ายิ่ง rank น้อย ยิ่งขายดีนะครับ และคุณดูเลย พันหนึ่งห้าร้อย นี่คือ day sale นะ วันหนึ่งคนซื้อปากกาเนี่ยใน Amazon เนี่ยเยอะมากๆ บอกเลยว่าเยอะโคตรๆอ่ะ คุณเทียบสองภาพนี้นะอ่ะ ดูนะนี่ปุ๊บ นี่แถวสองปุ๊บ วันละสิบเอ็ดแท่งนี่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับ จริงๆนะ สามแถวเลยอาดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โคตรดีฮะ ขายปากกากันไหมบน Amazon นะครับ อ่า แล้วก็ตลาดนี้นะ เฉพาะคีย์ หกพันหกร้อย นะ ผมมาดูใน Google นะครับ คน search ถึง สองแสนสองหมื่น ไม่ได้น่าเกลียดเลย นี่คือขาลงแล้วด้วยนะ นะครับ April ช่วงนี้ peak กว่านี้นี่ก็เนี่ยนี่ช่อง สี่แสน นี่ก็บอกเลยว่าเฉียดเฉียดสี่แสนเลยนะครับ แท่งนี้นะ ไม่น่าเกลียดครับ แล้วก็แนวโน้มใน keyword นี้ก็สวยงามนะฮะ ตามท้องเรื่อง เพราะฉะนั้นผมเชียร์เลยครับว่าธุรกิจปากกาหาง่าย หาไม่ยาก หา หาล้นๆมาแล้วก็มาตีแบรนด์ได้เลยในเมืองไทย นะครับ น่าสนใจสุดๆนะครับ ขอเฉลยได้ที่ keyword สองพันยี่สิบ อี พี หนึ่งเจ็ดหนึ่ง โค้ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สี่สี่ นะครับ อ่ะ เว็บไซต์ oatonline นะครับ เรา ทำแจกฟรี แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะฮะ ไม่ไหวเก่งไม่เป็น Amazon ไม่ไหวนะครับ เรามีคอร์สเรียนนะครับ วันนี้นะฮะ ที่หน้าเว็บเนี่ยแถม สาม ปี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเจอนะครับ วันนี้นะฮะ เราแถม ห้า ปีรวม หนึ่ง ปีเป็น หก ปี หรือ ถ้าคุณยังไม่แชร์เครื่องมือกับเรานะครับ อันนี้คือเป็นเครื่องมือแชร์นะครับ หรือแบบอ่ะลงเรียน Amazon เพียวๆเลย อย่างเดียวก่อนได้ไหม ได้ครับ แถมให้ก่อนเลย สาม เดือนไปลองใช้ดู แล้วถ้าเกิด work ต่อโปรนี้ได้ด้วยนะครับ หรือวันนี้เรียน Amazon ควบ eBay นะครับ ลดให้ สองพัน ด้วย แถมเครื่องมือไป สิบ เดือน แล้วก็โปรสองไม่ลดนะ แต่แถมเครื่องมือ สิบสี่ เดือนนะฮะ หากสนใจครับ อยากหารายได้เสริมทางออนไลน์ แล้วก็ไม่รู้จะเรียนที่ไหนนะฮะ มาเรียนกับเราได้ที่โอ๊ตออนไลน์ เรียนจับมือทำนะฮะ ติดอะไรถามได้ตลอด มานั่งทำที่บ้านผมที่ออฟฟิศผมได้เสมอเลย นะฮะ มานั่งให้ดูเลยว่าเออฉันไม่เก่งอะไรตั้งใจทำวันนี้โลกออนไลน์ ตั้งใจดีๆ คุณหาเงินแสนได้ไม่ยากครับ อ่ะ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะครับ ติดต่อยังไงถ้าเกิดสนใจเรียนนะครับ ไปที่หน้าเว็บไซต์ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับ เข้ามาคุยกับเราได้ทันที หรือจะไปที่ ไลน์ แอดนะฮะ ไปที่เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แล้วก็พิมพ์แอดข้างหน้าด้วยนะ สำคัญมากเลยนะครับ ตามด้วยโอ๊ตออนไลน์ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับเราได้ง่ายๆ แค่คุณ Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ บ่ายนี้มาดูหน่อยครับว่ามีคนติดตามเรากี่คนแล้วนะครับ กดโหลดสดๆเลยนะฮะ สตูดิโอ YouTube หลังบ้านในช่อง YouTube ของ โอ๊ตออนไลน์นะครับผม วันนี้มีเพื่อนๆติดตามเราใหม่ๆแล้วทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบสอง คน เมื่อวาน หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบห้า คนนี้เพิ่มหลายคนเลยนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาใหม่ และขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเราเสมอมาด้วยนะ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะ เรามี Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์ Twitter โอ๊ตออนไลน์ Instagram ที วี โอ๊ตออนไลน์ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเราด้วยนะครับ จบคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ